สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชิม มิโมวิตวิตามินซี ฝาสี แดงอันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ สีแดงเอาหยอดลงไป 1 เม็ด ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น รสลูกเกดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า ละลายเสร็จแล้วสีแดงจะเป็นยังไง เนาะ วิธีกินก็เหมือนเดิมนะคะ ใส่1เม็ดแล้วก็ให้รอให้ละลายให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยกินเนาะ ง่ายๆเลย รสชาติก็จะหวานๆพอดี ถ้าใส่น้ำ ประมาณนี้ก็ ใส่น้ำแข็งได้นะ ความหวานมันยังใส่น้ำแข็งได้นะความรู้สึก แต่ถ้าบางคนที่ชอบจืดกว่านี้ก็ใส่น้ำเพิ่มได้ก็แล้วแต่เลย ว่าจะชอบแบบไหนแต่1เม็ดกินได้ประมาณ1แก้วค่ะ โอเคละลายแล้วเหลือ หน่อยนึง เดี๋ยวรออีกนิดนึงเนาะ ค่ะก็ตอนนี้ถ้า ใครสนใจก็สามารถ สั่งได้เดี๋ยวเราจะติดลิงก์ไว้ให้หรือว่าส่งข้อความแชทมาถามได้นะคะส่งเฉพาะในไทยเท่านั้นเนาะ โอเค ลองชิมให้ดูก่อน อันนี้ก็อร่อย ถือไว้ใช้ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะสีแดงรสลูกเกด เหล็กและวิตามินซีถ้าใครสนใจนะคะตัวนี้ก็ สามารถสอบถามได้เลยโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ